มองเห็นต้นไม้วันนี้ก็นึกถึงคำที่ว่า เขาตัดหวังให้เจ้ายืนต้นตาย แต่เจ้ากลับกลายเป็นเติบโตอย่างแตกต่าง ต้นไม้บางต้นนะโยม ถูกตัด คือเขาหวังจะให้มันตายแล้ว เขาสับเป็นชิ้นๆแล้ว แต่ต้นไม้ก็ยังอุตส่าห์ที่จะเติบโตอย่างแตกต่างจากต้นอื่น กลายเป็นที่ดูมีมิติ มีความสวย มีความแปลกตา คือเขาพยายามที่จะเอาตัวรอด ทั้งๆที่คนอื่น สับเป็นชิ้นๆ หวังจะให้ยืนต้นตาย แต่เขากลับกลายเป็นเติบโตอย่างแตกต่าง เราเห็นต้นไม้หลายต้นนะโยมที่ นะถูกตัดทิ้งไปแล้ว นะแต่เขาก็เติบโตขึ้นมาในรูปแบบใหม่ของเขานะกลายเป็นมีมุมมองที่ดูแปลกตาขึ้น มีลักษณะของลำต้น มีลักษณะของใบ มีลักษณะของทรงพุ่มที่แตกต่างไปอีก ก็กลายเป็นความสวยงามที่มีมิติอื่นๆ ในโลกนี้เยอะแยะ ชีวิตคนก็คงจะแบบนั้นนะโยม นะที่บางคนเนี่ย มันเหมือนกับถูกกลั่นแกล้งสารพัดที่หวังจะให้เขาตาย โดนบูลลี่ หวังจะให้เขากลายเป็นที่อับอาย นะโดนกลั่นแกล้งหวังจะให้เขายากจน แต่ทุกคนก็มีทางออก เลยกลายเป็นว่าคนบางคนเนี่ยกลับไปเติบโตที่แตกต่าง มีมิติของโลกที่เราเห็นว่าบางคนสู้ชีวิตซะจนเรารู้สึกว่า เขากลายเป็นความสำเร็จที่ดูแตกต่าง แต่ก็เป็นความสำเร็จเหมือนกัน แต่กว่าจะมาถึงจุดสำเร็จนั้นได้ ก็คงจะผ่านอะไรมาเยอะ นะเราจึงเห็นว่าคนบางคนลองไปดูชีวิตว่าคนร่ำรวยบางคน ไม่น่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ แต่เขาก็มาถึงจุดจุดนั้นได้โดยที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใครก็ได้ ทุกคนจึงมีความสำเร็จที่แตกต่างกันไป แต่ก็เรียกว่าความสำเร็จนั่นแหละ แต่มาจากจุดที่แตกต่างกัน ถึงจะโดนทำร้าย สับหวังจะให้ตาย แต่ก็กลายเป็นเติบโตอย่างแตกต่าง ธรรมะวันนี้ กับต้นไม้ที่เห็นขอเจริญพร